พลาดตรงนี้ก็เยอะนะ หลายคนทีเดียว ถ้าคุณเหลืออย่างเงี้ยแล้วคุณจะขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกมันขึ้นไปไม่ได้ มันขึ้นไปสูงกว่านี้ไม่ได้ เพราะคุณจะทิ้งจากสิ่งหนึ่งขึ้นไปอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยนะ คุณต้องจบจากสมมติว่าบันไดขั้นที่หนึ่งเนี่ย ถ้าตราบใดคุณก้าวเนี่ยคุณต้องก้าวให้พ้นบันไดขั้นที่หนึ่งเลยใช่ไหม แล้วคุณถึงจะขึ้นไปขั้นที่สอง ก้าวพ้นทั้งขาซ้ายขาขวานะ ไม่ใช่คุณก้าวขึ้นไปขาขวาแล้ว ขาซ้าย แตะอยู่ปลายเท้าแตะอยู่ที่บันไดขั้นที่หนึ่งเนี่ย อาจจะเหลือไว้หน่อย เอาแล้วเงี้ยคุณจะไปมั่นคง คุณจะไปขึ้นไปทำให้มันได้สมบูรณ์ในบันไดขั้นที่สองได้ไงคุณก็ทำไม่ได้ แม้ขั้นที่หนึ่งเนี่ยคุณก็ยังไม่พ้นเลยเพราะปลายเท้าคุณยังแตะอยู่ที่ขั้นที่หนึ่ง วันถึงบอกคุณจะขึ้นไปขั้นที่สองได้เนี่ยคุณต้องหลุดขั้นที่หนึ่งมาให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ แม้ปลายเท้าก็ยกขึ้นมาที่ ก้าวขึ้นมาเหยียบขั้นที่สองให้มันเต็ม มันจะได้หนักแน่นมั่นคงอยู่ในบันไดขั้นที่สองด้วย อย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวพอคุณก้าวขึ้นมาเต็มขั้นที่สองคุณถึงจะก้าวขึ้นไปขั้นที่สามอีก เพราะมันต้องบริสุทธิ์บริบูรณ์จาก ฐานที่เราเคยยืนเหยียบอยู่นั้นต้องหลุดมาให้ได้คุณถึงจะขึ้นไปบริสุทธิ์ในขั้นสูงขึ้นไปได้ เพราะอย่าไปหลงเหลือมันเอาไว้ ซึ่งอันนี้อาตมาเห็นอยู่ว่าพวกเราเนี่ย ศีลหลายข้อ นะหรือตบะหลายอย่าง ที่พวกเราสามารถทำบริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ แต่พวกเราเนี่ยไม่ทำสักที หรือทำไปแล้วก็ไปทำเฉพาะเข้าพรรษา ไปทำเฉพาะ ช่วงไหนฤดูกาลเขาปลุกระดมก็ทำ พอเขาเลิกปลุกระดมก็เลิกทำ ไอ้การเลิกทำนั่นแหละนะคุณก็ไปหลงเหลืออีกแล้ว <laughs> มันย้อนกลับไปหลงเหลืออยู่ อย่างเก่าอีกแล้ว เพราะบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ใจเราจริงๆก็รู้ว่าเราทำได้อยู่แล้วไอ้อย่างเงี้ยเอาจริงเขาหน่อยเท่านั้นเอง นะ ตั้งใจ ทำจริงๆเนี่ยคุณก็จะทำได้บริสุทธิ์ไปเลยแล้วพอคุณได้แล้วคราวนี้คุณสบายเลยนะ คุณไม่ต้องถอยกลับมาอีกเลยมันได้แล้วมันได้เลยเนี่ยไอ้เต็มร้อยไปแล้วเนี่ย เพราะพอมันได้เต็มร้อยเนี่ยความปิติสุข เอกคตาจิตที่คุณได้นะโอ้โหมันโล่งมันโปร่งมันสบายคุณเลิกเนื้อสัตว์มาได้เนี่ย ใครที่ได้เต็มร้อยแล้วใช่ไหมไม่ต้องไปหลงเหลือเศษเศษเชื้ออะไรอีกเนี่ย รับรองเลยคุณไม่อยากกลับไป แตะไปชิมไปกินอะไรเนื้อสัตว์อีกเลยใช่ เพราะคุณชัดเจนเลย แค่บางทีนะอย่าว่าแต่ไปแตะไปชิมเลยแค่ได้กลิ่นคาวเนื้อสัตว์โอ้โหยังไม่อยากจะดมเลยคุณ นั่นแหละไม่ใช่รังเกียจนะ แต่เรารู้สึกว่าแม้กลิ่นเนี่ยเราก็ยังไม่ต้องมาดมเลย พูดง่ายไม่กินทางปากเราไม่กินทางจมูกด้วย ทางจมูกก็ไม่กิน เหมือนกับจำชาดกก็ได้แม่มาอยู่เรื่องนึง ที่ เรื่องมีดอกบัวบึงบัว ส่งกลิ่นหอมอ่ะ เสร็จแล้วก็ไม่ไปเด็ดดอกบัวเสร็จแล้วก็ไปยืนอยู่ริมบึงเนี่ยนะ แล้วก็ ไปดมกลิ่นดอกบัวที่หอมเนี่ย แล้วก็เลยมีเทวดาหรือไงเนี่ยนะมาต่อว่าไงบอกเนี่ยท่านยังเสพท่านยัง ติดอยู่นะอะไรอย่างนี้ก็โดนต่อว่าต่อขาน นั่นแหละ เนี่ยอย่างเงี้ยยังเป็นเศษ เชื้อที่ยังให้หลงเหลืออยู่อีกแน่ ก็ทำไมอ่ะ นี่ ทางปากไม่กินแล้วยังกินทางจมูกอีก <laughs> นะไม่ใช่เดี๋ยวนี้เขามีดีท็อกทางจมูกนะ แต่ตอนนี้เอาละ นะแม้บางคนนี่ทางจมูกก็ไม่ดม แต่เป็นไง ทางใจบางที แม้ วันร้ายคืนร้ายยังไง โอ้มานั่งนึกถึง เป็นไงในจิตเนี่ย นั่งนึกถึงโอ้โห ข้าวหมูแดงข้าวหมูย่างเอ้ย ข้าวขาหมู โอ้ ไอ อะไรนะ เป็ดไก่อะไรต่ออะไรนะ มันยังเสพในจิตอีกก็ทำไมจะต้องให้มันหลงเหลืออีก ใช่ไหมเนี่ยพอมันเกิดขึ้นมาปั๊บคุณมีสติคุณรู้ตัวปั๊บ เอ้ามาอีกแล้วอย่างนี้นี่ นะมันจะมายั่วย้อมมา ย้อมสีใจเราอีกแล้ว ทำให้เราไปหลงไหล ไปหลงเพ้อมันอีกแล้วนี่ เพราะฉะนั้นไม่เอาไม่ต้องให้มันหลงเหลือพวกนี้ไว้อะนะกำจัดได้กำจัดไปเลยให้มันเกลี้ยงเลย เพราะถ้าคุณกำจัดไอ้พวกเศษหลงเหลือไปได้คุณเป็นพระอรหันต์จะเรื่องไหนก็แล้วแต่ ถ้าคุณกำจัดได้โดยไม่มีเศษเชื้อหลงเหลืออยู่ เป็นพระอรหันต์ในเรื่องนั้น คุณไม่ติดเหล้าบุหรี่คุณชัดเจนใช่ไหม ไม่มีเลยแม้จิตคุณไม่เคยคิดจะต้องไปห่วงหาไม่ไปโหยหาอยากไปแตะต้องอะไรไอ้เหล้าบุหรี่อะไรพวกนี้เลย คุณก็เป็นอรหันต์ในเหล้าบุหรี่คุณไม่มีเศษ หลงเหลืออะไรในเรื่องพวกนี้เลย ไปสำรวจของใครของคนนั้น อันนี้ยกตัวอย่างที่ให้คุณเห็นชัดๆแต่ตอนนี้เรื่องไหนอีกอะ ถามคุณว่าเนื้อสัตว์คุณยังหลงเหลืออยู่ไหม ไปสำรวจของใครของคนนั้น หลงเหลืออยู่ไหม มีไหมว่าบางทีก็ โอ้โห พอเห็น อะไรนะเป็ดเจปั๊บนึกถึงเป็ดจริงเลย เห็นเป็ดเจโอ้โห นึกถึงเป็ดจริงเลยนะสัญญาเก่ามาเลยนะ สัญญาเก่าขึ้นมาเลยนะโอ้โหแต่ก่อนกินอร่อยอร่อยแม่ กินเป็ดจริงมาเลยคราวนี้ไม่ใช่กินเป็ดเจแล้วนะคราวนี้กินเป็ดจริงในจิตเราในอุปทานขึ้นเลย แล้วได้กินจริงๆ พออุปทานเก่าคุณขึ้นนะฮะกินเป็ดจริงๆมาเลยทันทีเลย เพราะเนี่ย พอเรามีสติรู้ตัวอ้าวนี่ยังหลงเหลืออยู่นี่ รู้ตัวปั๊บจัดการ นะสลายทิ้งไปเลยบอกโอ้ยเดี๋ยวนี้เราเลิกได้แล้ว เราเลิกได้เด็ดขาดมาพอสมควรแล้ว ไอ้นี่มันสัญญาเก่ามันขึ้นมานะจะมาหลอกเราให้ไป เกิดเชื้อเกิดกิเลสอีกไม่ได้หรอก งั้นตัดมันทิ้งไปไม่เอา เราไม่ติดแล้ว อย่างเงี้ย คุณทำอย่างนี้ได้เนี่ยวันหลังมันเกลี้ยงเกลาจริงๆเนี่ย มันไม่มาหลอกคุณอีกแล้ว ถ้ามันขึ้นมามันขึ้นมาแต่สัญญา คือมันขึ้นสมมติว่าพอเราเห็นเป็ดเจใช่ไหม เราภาพเป็ดจริงมันขึ้นมาแต่ ไม่ได้มีจิตใจ คิด ใคร่อยากอะไร อยากจะไปกินเป็ดจริงอะไรอีกมันจะไม่มีเลย แต่สัญญามันขึ้นมาได้ แต่สัญญาไม่ได้เป็นกิเลส อันเนี้ย นะหลงเหลือนั้นก็จะ กำจัดไปได้ เพราะฉะนั้นวิธีแก้หลงเหลือก็คือ ใช้อะไรแก้หลงเหลือ ฮะ ใช้อะไรแก้หลงเหลือ อะไรที่จะแก้ได้ดีที่สุดเลย ฮะ นี่สรุปแล้วนะเนี่ย ไอ้สติมันแน่นอนอยู่แล้วบอกแล้วสติไม่มีก็จบกันเลย ต้องใช้ความเด็ดขาดคุณ ไอ้หลงเหลือเนี่ยคุณต้อง ใจแข็งๆต้องใจเด็ดเด็ด ถึงจะแก้ได้ ความอาลัยอาวรณ์ความเสียดายเนี่ยแหละที่มันทำให้หลงเหลืออยู่อย่างนั้นแหละ เพราะว่าไม่ใช่ไม่รู้นะมันรู้ แต่คุณเสียดายคุณอะไรอาวรณ์บางคนเนี่ย นะอะไรอะไรทางบ้านก็จัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วมาจริงๆก็มาได้ แต่ก็ยังต้อยๆแต่งๆติงๆ ตองๆอยู่อย่างนั้นเนี่ย ไม่มาสักที ก็แค่ตัดใจตัวเองก็มาได้แล้วบางทีคนที่บ้านเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่นะเขาก็ยินดีจะให้มาด้วยซ้ำไปแต่ตัวเราเองนะมัน เสียดายอย่างอะไรอาวรณ์ไอ้นู่นไอ้นี่มันก็เลยไม่ยอมตัดใจมา มันจะแก้ตัวหลงเหลือนี่ต้องตัดใจ ตัดใจเลยใจแข็งๆใจเด็ดๆเพราะเนี่ยผลทั้งหมดเนี่ยมันมาสรุปลงตรงตัดใจ คุณ อะไรที่คมที่สุด ในโลกนี้ คือความที่ใจคม <laughs> พ่อท่านเคยใช้สำนวนมาจำสำนวนไม่ได้แล้วแต่รู้แต่ว่าใจคมเนี่ย เพราะฉะนั้น การที่ใจจะตัด อะไรต่ออะไรได้คุณต้องทำใจให้คม ถ้าใจทื่อๆเป็นไง <laughs> ตัดไม่เข้า โอ้โหตัดไม่เข้าเลย ใจทื่อๆไม่มีคมเลยนะประเภทบางคนในใจทื่อเหลือเกิน ตัดยังไงก็ตัดไม่ขาดตัดยังไงก็ตัดไม่หลุด โอ้อย่างนี้ยาก ไอ้อย่างนี้อย่าว่าแต่หลงเหลือเลย นะ มันเบิกบานเบอะเลยแหละมันไม่ใช่แค่หลงเหลือหลงเหลือเนี่ยมันตัดใจมาขนาดหนึ่งแล้วนะ จนกระทั่งมันมาเหลือเศษเหลือเชื้อเหลืออะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นมันเหลือตัดสุดท้ายอ่ะคุณตัดได้อีกไหม อาตมาพูดบ่อยมากเลยที่ทำอะไรที่ทำให้มัน ตัดใจไม่ได้ ติดอะไรอยู่สองอย่างทำให้ตัดใจไม่ได้ พูดอยู่บ่อยว่ามันติดสบายแล้วมันกลัวลำบากสองอย่างนี้แหละ ที่ทำให้มันตัดสุดท้ายนี่ไม่ได้สักทีนึง งั้นคุณจำสองคำนี้ไว้ให้ดีๆมันติดสบายแล้วมันก็กลัวลำบาก มันเลยไม่ยอมตัดใจ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะตัดใจได้หรือคุณจะฝึกใจให้คมขึ้นมาได้ คุณต้อง เลิกติดสบาย เลิกกลัวความลำบาก โดยเฉพาะ ลำบากแบบนี้เป็นการลำบากเพื่อที่จะ พ้นทุกข์นะคุณ ลำบาก แบบนี้ลำบากเพื่อที่คุณจะได้ พบความสุข ที่ถาวรที่แท้จริงของชีวิตนะเป็นสุขที่เราเรียกว่าบรมสุข เป็นสุขที่จะไม่ต้องมาเดือดเนื้อร้อนใจในภายหลัง เพราะทำไมจะตัดใจอย่างนี้ไม่ได้ ตัดใจอย่างนี้เราเรียกว่าเป็นการตัดแบบ เนคขมมะ ตัดแบบเนคขมมะ อ้าวนี่5ข้อ ครบแล้ว ตามความต้องการของโยมสื่อศีล อ๋อเหลือเวลา5 นาที อ้าวมีใครถามอะไรไหม นะ ถามอะไร อาตมาตอบไปสั้นได้ ยกเว้นว่ามันจำเป็นต้องตอบยาว
คือเรื่องเนื้อสัตว์กับเรื่องมังสวิรัติเนี่ยนะคะทางข้างนอกที่เขาแปลว่า ไม่ได้ฆ่ามาเพื่อตนเนี่ยมันมีคำนี้ไหมคะในภาษาบาลีว่าเพื่อตน
เรื่องการกินเนื้อสัตว์ใช่ไหม ที่ข้างนอกเขาบอกว่าถ้าไม่ได้ฆ่ามาเพื่อตัวเราเองเหรอ
ถ้าไม่เจาะจง
อ๋ออันนั้นเขาใช้คำว่าเจาะจง ถือถ้าไม่เจาะจงฆ่ามาเนี่ย คืออันนี้เป็นมันมีในพระสูตรนะเป็นคำที่พระเจ้าท่านตรัสเอาไว้ มีในพระสูตรเลย ว่าถ้าไม่ได้เจาะจงฆ่า เขาก็ถือว่า กินได้ อย่างเช่นภิกษุเนี่ยคือเป็นบทที่ภิกษุจะต้องพิจารณาเลย สมมติว่าอาหารเนี่ยตอนที่พิจารณาอาหารก่อนที่จะฉัน นะ สมมติว่าเขามีเนื้อสัตว์มา ใช่ไหม เสร็จแล้วท่านเองเนี่ยท่านพิจารณาแล้วว่าเนื้อสัตว์เนี่ยเขาไม่ได้เจาะจงฆ่ามาเพื่อที่จะมา ให้ท่านเนี่ยมาถวายท่านอย่างเงี้ย ใช่ไหม ก็จะไม่ อะไรอ่ะ ก็ฉันก็ได้ ก็ฉันก็ได้
หมายถึงว่าคนที่เขาแปลนะคะคนที่เขาจะเอาชนะเราเนี่ยเขาบอกว่าที่ฆ่าทั่วๆไปเนี่ยเขาไม่ได้ฆ่ามาเพื่อเราเขาฆ่า
ก็นั่นไงล่ะก็อย่างเช่นอย่างนี้ไงที่อาตมาบอกสมมติว่าพระมาพิจารณาเงี้ย ว่าเอากันนี่เขาซื้อมาใส่บาตรเอาสมมตินะเนื้อสัตว์นะ เขาซื้อมาใส่บาตรใช่ไหมเราก็ไม่รู้จะซ้ำไปว่าใครฆ่ามา แล้วก็ไม่ได้เจตนาฆ่ามาเพื่อมาทำบุญถวายพระด้วยถูกไหมล่ะ อย่างเงี้ยก็ฉันได้หมดแหละเนื้อสัตว์ตัวไหนก็ฉันได้หมดแหละถูกไหมล่ะ ถ้าพิจารณาอย่างที่ตะกี้บอกอ่ะเอาก็นี่ไม่ได้เจาะจงฆ่ามาเพื่อที่จะถวายพระท่านนี่เพราะฉะนั้นท่านพิจารณาเสร็จท่านก็ฉันได้ ถูกไหมล่ะ ที่อย่างคุณว่ามาเนี่ย แต่ ถ้าพิจารณาแบบนี้ อาตมาถามหน่อยเหอะ ทุกวันเนี่ย มีคนทำบุญสักกี่คนที่ฆ่าเอง อาตมาถามดูหน่อย มีคนทำบุญสักกี่คนที่ฆ่าเอง หรือไม่ต้องเอาฆ่าเองอะทำอาหารเองอะ น้อยลงเรื่อยๆถูกไหม
เขาเอาภาษาบาลีมาอ้างว่าฆ่ามา
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ไง อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้วล่ะ มันเกี่ยวอยู่ที่ตรงนี้ ตรงที่เรียกว่า มีเจตนาฆ่า เพื่อที่จะเจาะจงฆ่านี่แหละ คือเจาะจงฆ่าเพื่อที่จะมาทำอาหารนี่แหละ ให้คนกินพูดง่าย จะเป็นพระก็ตามไม่ใช่พระก็ตาม เพราะถ้าตราบใดเนี่ยมีการเจาะจงฆ่าเพื่อมาเป็นอาหาร ก็เขาเจตนาฆ่าเพื่อมาทำเป็นอาหารใช่ไหมให้คนกิน เพราะฉะนั้น ยิ่งค้าขายด้วยเจตนาเพื่อค้าขายอาจจะไม่ได้ฆ่าทำอาหารนะแต่ฆ่าเพื่อขายก็ได้ ถ้าเจตนาอย่างเงี้ยเพื่อซื้อขายหรือเพื่อมาทำเป็นอาหาร มันต้องมีผู้มารับทอดอยู่แล้ว
อันนี้เป็นอย่างนี้
ถูกไหมต้องมีผู้มารับทอดต่ออยู่แล้วคือผู้ที่มากินอาหารนั้นหรือผู้ที่มารับเนื้อนั้นไปต่ออีก ถ้ามีเจตนาอย่างเงี้ย ผิดแล้ว ผิดศีลข้อที่หนึ่งแล้วหรือถือว่าเจาะจงฆ่า ไม่ใช่แปลอย่างที่เขาแปล ถ้าแปลอย่างที่เขาแปลอาตมาบอกแล้วเนื้อสัตว์อะไรก็กินได้ทั้งนั้นนะ เพราะบอกแล้วว่าทุกวันนี้ ทั้งไม่ได้ฆ่าเองบางทีทั้งไม่ได้ทำอาหารด้วย ก็คุณไปซื้อมาก็มาทำบุญใส่บาตรอะไรได้ทั้งนั้นนี่ อย่างเงี้ยแล้วพระไม่ต้องเสียเวลาพิจารณาอะไรเลยด้วย เพราะส่วนใหญ่ก็อย่างนี้ทั้งนั้นแหละ ก็ฉันได้ทั้งนั้นแหละถ้าอย่างเงี้ย แต่มันไม่ใช่ไงไม่ใช่เป้าหมาย เพราะจะต้องสอดคล้องกับศีลข้อที่หนึ่งบอกแล้ว พระพุทธเจ้าจะไม่ตัดอะไรที่ขัดแย้ง กับศีลโดยเฉพาะศีลเป็นหลักด้วย นะศีลนี่เป็นหลักด้วย เพราะฉะนั้นที่บอกว่าถ้าเป็นเนื้อสัตว์ที่เขาเจาะจงอะไรมาอย่างนี้นะต้องไม่ขัดแย้งกับศีลข้อที่หนึ่ง ว่าห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เพราะฉะนั้นคุณดูเป้าสิอันนี้เป็นหลักอยู่แล้วถูกไหม ก็ขนาดห้ามแล้วเนี่ย ห้ามฆ่าแล้ว เพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ย มันเป็นรายละเอียดที่ว่าห้ามฆ่าแล้วเนี่ยผิดแล้วนะถ้าเจาะจงฆ่าเนี่ยผิดแน่นอนแล้ว เนี่ยเจาะจงฆ่านี่ผิดแล้ว คุณจะฆ่าเพราะอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเจาะจงฆ่ามาเนี่ยคุณผิดแน่นอนแล้วบาปผิดศีลข้อที่หนึ่งแล้ว คุณจะเจาะจงฆ่ามาขายเจาะจงฆ่ามาทำอาหารกินเองก็ตามคุณผิดแล้ว แต่ที่ข้อนี้เนี่ย ที่แบบว่าถ้าเราพิจารณาแล้วนี่ นะที่บอกว่าไม่ได้เจาะจงฆ่ามาเพื่อที่จะมาทำอาหารให้ฉันเนี่ยหรือว่าให้คนเรากินเนี่ย พูดง่ายๆว่ามันหมายความเหมือนกับ เนื้อที่บังสกุล ที่มันตายโดยธรรมชาติหรือมันเกิดอุบัติเหตุตายเขาไม่ได้เจตนาจะไปฆ่ามัน เข้าใจไหม เขาไม่ได้เจตนาจะไปฆ่ามันนะ แต่ว่าบางทีเอาขับรถมาอย่างเงี้ย โอ้โห หมูวิ่งข้ามถนนชนหมู ตกคลองตาย หมูตายนะ <laughs> ไม่ใช่คน อย่างเงี้ยเอ้าไม่ได้เจตนาจะไปฆ่ามันเลยอุบัติเหตุ เนื้ออย่างเงี้ย เอามาทำเป็นอาหาร หรือแม้แต่เขาเนื้ออย่างนี้ไปขายก็ตาม ไม่ผิดอะไร เพราะว่าไม่ได้เจตนาไม่ได้เจาะจงจะไปฆ่ามัน ถ้าตายแล้วถ้าคุณทิ้งเฉยๆอ้าวก็เสียของไปเปล่าประโยชน์ใช่ไหม อันนี้อ้าวเขาก็เอามากินหรือเอามาทำเป็นอาหารเอามาใช้เป็นประโยชน์ซะ ถ้าอย่างเงี้ย ผู้เจ้ายังพออนุโลมได้หรือถือว่าเป็นเนื้อแบบบังสุกุล นะหรือ สิงโต สมมติว่ามันไปล่า กวาง ได้สักตัวหนึ่งมันกินเสร็จมันอิ่มแล้วยังเหลือเศษเนื้อของกวางอยู่เลย ใช่ไหมแล้วมันก็ทิ้งเอาไว้อย่างนี้ มันก็ไปที่อื่นแล้วอันนี้สิงโตเจตนาฆ่ากวางกิน ใช่ไหม แต่ตอนนี้กวางที่ตายแล้วเนี่ยทิ้งแล้ว คำว่าบังสุกุลนี่หมายถึงว่าเนื้อที่ทิ้งแล้ว คือถ้าทิ้งแล้วเนี่ยมันถ้าทิ้งต่อไปก็คือเน่าแล้วก็เสียไปโดยเปล่าประโยชน์แล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ไปฆ่าเองเราไม่ได้ไปอะไรแม้เนื้ออย่างนี้ เอามาทำอาหารกินได้ อันนี้อนุโลม พระเจ้าอนุโลมให้ เห็นไหมเนี่ย คนที่ ไปเอาเนื้อนั้นมาเนี่ย เขาก็ไม่ได้มีเจตนา ให้สิงโตฆ่ามาให้เขา <laughs> ใช่ไหม เอามาก็ไม่ได้เจตนาอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าไปพบไปเห็นซากกวางโดยที่เรียกว่าอ้าว นี่สิงโตหรือสัตว์อื่นอะไรใครก็แล้วแต่ฆ่าทิ้งไว้ แต่เห็นไหมไม่ได้เจตนาฆ่าเพื่อที่จะมา ให้คนกินหรือว่าให้ใครกินเป็นอาหาร เพราะถ้ามีเจตนาฆ่าเพื่อให้คนกินเพื่ออะไรแล้วเอาเนื้อนั้นมากินผิด เนี่ยถ้าจะพิจารณาต้องพิจารณาแบบนี้ เพราะฉะนั้นถึงบอกไงที่เขาพิจารณากันแล้วเขาเอาตื้นๆแบบนั้นน่ะ มันค้านแย้ง กับ ศีลค้านแย้งกับอะไรไปหมดแหละ แล้วถึงได้ออกมาเป็นผลทุกวันนี้ไง ถึงพระในเมืองไทยส่วนใหญ่ถึงได้ฉันเนื้อสัตว์เป็นว่าเล่นเลย แล้วพระสูตรนี้ก็เลยไม่มีความหมายอะไรเลย เนี่ยจนกระทั่งเนี่ยพ่อท่านมาแปล แล้วก็ มาตีความให้ชัดเจนเนี่ยแหละ คนที่ไปอ่านที่พ่อท่านเคยเขียนลงในแสงสูตรเนี่ยเรื่องเนี้ยเจาะจงฆ่าเนี่ย โอ้โหคนอ่านแล้วบอกโอ้โหชัดเจนเลยเข้าใจเลยเขาเลิกกินเนื้อสัตว์เลย อย่าว่าแต่พระเลย แม้ผู้ที่มาถือศีลมาปฏิบัติธรรมเขาชัดเจนในอันนี้เขายังเลิกกินเลย แล้วนับภาษาอะไรกับพระอ่ะ <laughs> พระยิ่งต้องชัดเจนได้ถูกต้องได้ดีกว่า นะอ้าว ไม่รู้ยังงงอยู่ป่ะ
มันเป็นอย่างนี้ค่ะท่านว่า ตัวเองชัดเจนแล้วในสิ่งอะไรมันก็ได้แล้วแต่ว่าบางทีเราเข้ามาพูดกับเราเราก็อยากจะปรับภาวะกับเขาให้เขายอมเราบ้าง
ระวังอ่ะ
เลย
เขา
มีรายละเอียด
ระวังอ่ะเขาจะไม่กินแค่เนื้อใส่เขาจะกินคุณเข้าไปด้วย <laughs> ปรับประวาทะกับเขาระวังให้ดี
พี่ชายเองอ่ะพี่ชา ที่บวชมา
เออ
เขาช่วยเรามาหลายอย่าง
เออ อ๋อถ้าเป็นคนรู้กันก็ไม่เท่าไหร่นะ ระวังก็ไม่รู้กันเนี่ยต้องพูดดีๆนะบางเรื่องนี่แม่พูดยากคือมันต้องปรับทิฏฐิค่อยๆปรับมาปรับมาจนกระทั่งค่อยๆมีสัมมาทิฏฐิเข้ามานะถึงจะพูดกันรู้เรื่องนะคุณ ถ้าห่างไกลกันมากนะอยู่ดีๆคุณจะไปปรับทิฏฐิเขาเลยนะโอ้โหฟังกันไม่รู้เรื่องเลยนะ ทะเลาะกันตายเลยละคุณ ไอเราไม่เจตนาจะทะเลาะกับเขาแต่เขาทะเลาะกับเราแน่ ขนาดอาตมาเคยไปตอบคำถามที่ธรรมศาสตร์ ปีไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว พวกนักศึกษามารุมถาม มาก็พูดไปเนี่ยอธิบายเนี่ยไอ้เรื่องถูกต้องต่างๆที่เราประพฤติปฏิบัติมาเนี่ย โอ้โหเขาฟังแล้วเขาค้านแย้งเขาโต้เถียง อย่างนั้นอย่างนี้ จนกระทั่งพวกเราเองอ่ะไอ้ที่นั่งฟังอยู่พวกเราที่ไปด้วยอ่ะ นั่งฟังอยู่นี่ทนไม่ไหวจะมาช่วยเถียงแทนอาตมา ต้องระวังอาตมายังบอกเดี๋ยวคุณนั่งเฉยๆใจเย็นๆไว้ให้อาตมาตอบเอง โอ้ต้องบอกพวกเราอ่ะ มันก็จำไม่ได้แล้วนะใครเนี่ยจะขึ้นมาช่วยเถียงแทนไม่รู้ เป็นญาติธรรม นั่นน่ะไม่ได้ต้องอดทนต้องใจเย็นให้พอแล้วบางทีถ้าเรา อธิบายไปไกลเกินไปเขาก็ไม่เข้าใจ บางครั้งก็ต้องอธิบายจากตื้นๆให้เขาเข้าใจก่อนทีละขั้นมาทีละขั้นมา เป็นลำดับเป็นขั้นตอน เขาถึงจะเข้าใจไอ้ที่ลึกขึ้นมาได้ บางครั้งเราพูดออกไปเราอธิบายไอ้จุดหมายปลายทางซึ่งเราเข้าใจแล้วเนี่ย เราอธิบายตัวปลายไปเลยแต่ตัวต้นเราไม่ได้อธิบาย มันขาดตอนเขาไม่เข้าใจ มันต้องอธิบายมีเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลาย คุยกันแล้วถึงเขาจะยอมจำนน แต่ต้องรวมไปทั้งคนนั้นเนี่ยต้องไม่หลงตัวด้วยนะ ถ้าหลงตัวถือตัวแล้วโอ้โหยิ่งยากเลย อ่ะ เนี่ย พอเข้าใจป่ะ อ้าวถ้าเข้าใจวันนี้ก็ พอวันนี้ สองทุ่ม วันนี้วันพุธวันพุธปกติก็ เราก็เริ่ม 6 โมงนะถึง สองทุ่ม